บรรยากาศยามเย็นครับ พ่อพลายเข้า ที่หลักเตรียมพักผ่อนตอนค่ำนะครับ อันนี้บรรยากาศของประชาชนนะครับที่มาเยี่ยมชมพ่อพลายเอกชัยนะครับ เสร็จตอนเย็นเราก็จะมี พี่ๆทีมงานนะครับช่วยกัน ทำความสะอาดเก็บกวาด ร้านอาหารของพ่อพลายป้องกันเรื่องเชื้อโรค ครับก็สามารถอุดหนุนสินค้าได้นะครับช่วยเหลือ ค่าอาหารค่าดูแลนะครับ ค่าทีมงานดูแลพ่อพลาย ทุกอย่างมีค่าใช้จ่ายที่ค่อนข้างสูง แล้วก็มีค่าเต็นท์ของพ่อพลาย นะครับเดือนนี้ก็ ขอบคุณพี่เจ้าของเต็นท์นะครับที่ ช่วยลดให้นะครับ 5,000 บาทเหลือ 75,000 บาทต่อเดือน สามารถมาชมพ่อพลายได้ทุกวันนะครับ ที่ ตำบลห้วยแห้ง อำเภอแก่งคอย สระบุรีครับ วันนี้พ่อก็อ้วนท้วนสมบูรณ์ มากๆนะครับ ดูความสง่าของพ่อพลายครับ บารมีของพ่อพลายก็เอื้อเฟื้อไปถึง พ่อค้าแม่ค้าที่ ไม่มีงานทำหรือรายได้น้อยก็สามารถมาขายของขายอาหารได้นะครับ ท่านสามารถมาขายอะไรก็ได้ที่ท่านอยากจะขายนะครับ เพื่อเป็นรายได้ไม่มีเก็บค่าเช่าที่ใดๆนะครับ คนขายลอตเตอรี่ก็มาได้เลยนะครับ ทุกอาชีพนะครับ ก็กฎเงื่อนไขก็คือ ไม่สามารถนำกระเป๋า สะพายใหญ่เข้าได้นะครับกระเป๋าตังมือถือได้เลยท่านสามารถถ่ายรูปกับพ่อพลาย ได้ตามที่ท่านอยากจะถ่าย กี่ช็อตก็ได้นะครับ การเข้าชมพ่อพลายไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆ ทั้งสิ้นนะครับ ท่านสามารถเข้าชมบารมีพ่อพลายได้ ทุกวันนะครับ ตั้งแต่ 8 โมงเช้า ถึง 18:30 น.ในช่วงเย็นก็คือ 6:30 นตอนเย็นนะครับ ข้างนอกก็จะมีที่จอดรถค่อนข้างเยอะนะครับ ก็จะมีลานจอดรถ นะครับ เสาร์อาทิตย์การจราจรอาจจะแน่นสักนิดนึงนะครับ แสงส่องพ่อพลาย สง่างามมาก ครับก็ ยังไงก็ขอจบคลิป ไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ครับ สวัสดีครับ ขอให้ทุกคนโชคดี นะครับ หลังจากเห็นพ่อพลายแล้วก็ ให้มีแต่เรื่องสิริมงคลเข้ามา เกิดแก่ชีวิตของ ทุกๆท่านทุกๆคนนะครับ ครับ สวัสดีครับ